สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story วันนี้เราก็ยังคงวนเวียนอยู่กับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะสำหรับลูกค้าธนาคารกรุงศรีนะคะที่ใช้ในส่วนของกรุงศรีออนไลน์ หากคุณพบว่าคุณลืมรหัสนะคะ จะต้องทำอย่างไรบ้าง คลิปนี้มีมาฝากกันค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าธนาคารกรุงศรีนะคะ หากคุณพบว่าคุณลืมรหัสเนี่ยให้คุณเข้าไปที่ www.krungsri.com นะคะ หลังจากนั้นคลิกไปที่กรุงศรีออนไลน์ และคลิกไปที่ลืมรหัสผ่าน โดยครั้งนี้คุณสามารถที่จะขอรหัสใหม่ได้ 2 วิธีด้วยกัน ในส่วนของวิธีที่1นะคะ คุณสามารถที่จะกำหนดรหัสผ่านใหม่ได้ทันทีแบบออนไลน์นะคะ โดยใช้ OTP ทั้งนี้ข้อมูลที่คุณจะต้องใส่นั่นก็คือกรอกข้อมูลในส่วนของข้อมูลส่วนตัวเข้าไป ส่วนของเลขที่บัญชีหลัก เลขที่บัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดที่เป็นในลักษณะของปีคศ และหลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนไปตามปกติ และสามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้ในส่วนของกรุงศรีออนไลน์ได้ตามปกตินั่นเองค่ะ ส่วนกรณีที่2นะคะหากคุณทำในวิธีแรกไม่ได้เนี่ยขอกำหนดรหัสผ่านใหม่ นั่นก็คือให้คุณเนี่ยจะต้องกรอกรายละเอียดข้อมูลของตัวเอง พร้อมกับระบุรหัสผ่านใหม่ หลังจากนั้นค่ะก็จะให้มีการจัดพิมพ์แบบฟอร์มออกมา ซึ่งคุณก็เซ็นชื่อในท้ายแบบฟอร์มนั้นให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับแนบสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็เป็นในส่วนของสำเนาหน้าสมุดบัญชีที่เป็นบัญชีเล่มหลักที่เราผูกไว้กับทางธนาคารด้วย จัดส่งแบบฟอร์มด้วยตนเองได้ที่ธนาคารกรุงศรีได้ทุกสาขาเลยนะคะ หลังจากนั้นธนาคารก็จะแจ้งกลับทางไปรษณีย์หรืออีเมลเนี่ยภายใน 7-14 วันทำการนั่นเองค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนการแก้ไขปัญหาในกรณีที่คุณเกิดลืมรหัสการใช้งานกรุงศรีออนไลน์นะคะ ก็ฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆหากท่านใดที่ฟังอยู่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านที่ลืมรหัสจริงๆนะจำรหัสการเข้าใช้งานของแอปกรุงศรีไม่ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากชอบกดไลค์หากใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ